ลูกศิษย์ปู่ ปู่จะมาบอกเคล็ดลับการมีเงินมีทองเข้ามาเทมาหาพวกมึง ฟังปู่ให้ดีนะ หมั่นทำบุญทำกุศลทำความดีให้ทานผู้อื่น สร้างความดีให้ผู้อื่น ช่วยทำความดีให้บิดามารดาของเรา ดูแลท่านอย่าให้ได้ขาด อย่าให้ตกบกพร่อง และดูท่านให้ดี เหมือนที่ท่านดูเราตั้งแต่เด็กๆยันโต มึงฟังปู่นะ ความดีที่มึงทำกับพ่อแม่บิดามารดาของมึง จะช่วยส่งเสริมให้มึง เจอแต่ความดี เจอแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต ถ้ามึงอยากได้เงินได้ทอง เงินทองมันก็จะมา กว่าเงินทองมันจะมา มึงต้องทำด้วย ถ้ามึงทำงานหน้าที่ที่ดีและดูแลบิดามารดาที่ดี ธุรกิจการงานมึงจะได้เติบโต จะได้มีเงินมีทองไหลมาเทมาไง เนี่ยแหละปู่จะมาบอกลูกศิษย์ปู่ทุกคนนะ เคล็ดลับการทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลไม่มีเสียหายหรอกนะ ทำไปเถอะบุญกุศลน่ะ มันดีที่สุดมันจะช่วยมึงได้ในอนาคตหรือว่าเร็วๆวันนี้ อย่ามัวแต่ท้อว่าเมื่อไหร่จะหมดทุกข์ เมื่อไหร่มันจะหมดปัญหา เมื่อไหร่มันจะหมดหนี้ ก็มัวแต่คิดแต่เรื่องพรุ่งนี้ไง ไม่ได้ไปคิดเรื่องอย่างอื่น ไม่ได้คิดที่จะทำบุญทำกุศล มัวแต่มีแต่เรื่องปัญหาให้กุ้มทุกวันปู่ก็ต้องเข้าใจพวกมึงนั่นแหละ แต่ฟังปู่นะ ความดีทำไว้เถอะ ไม่ว่ามึงจะลำบากหรือจะยังไง มึงต้องทำความดี มึงเชื่อปู่ความดีเท่านั้นแหละ บุญกุศลเท่านั้นแหละ ที่จะช่วยมึงได้ เชื่อปู่นะลูกศิษย์